ก็วันนี้นะคะเราก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ ประจำ ลานมันมิ่งเกล้าการเกษตรนะคะ ก็ถนน เส้นพิษณุโลก อุตรดิตถ์นะคะ เส้นนี้ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ กับหนุ่มจัมโบ้แรมโบ้ของเรานะคะ ก็ ขอฝาก ก็เป็นรถอีแตน6ล้อดำ ลูกค้าขอสั่งไซส์พิเศษมานะคะ ก็คือจะกว้าง2เมตร30กระบะยาว5เมตร ก็เดี๋ยว น้องจะพาทดสอบนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเหล็กราง6นิ้วเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ เป็นเพลาท้ายของ Isuzu 115 คาน่า Isuzu นะคะ เครื่องคูโบต้า 14 RT พัทค่ะ ก็การใช้งานของเขานะคะ ก็จะประจำอยู่ที่นี่ หลักๆก็คือจะให้ รถที่ขนข้าวขนมันขนข้าวโพดนะคะ ขึ้นไปบนรถคันนี้แล้วก็คันนี้จะเทดัมลงมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จัดตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนยังไงก็สั่งมาได้เลยค่ะ